สวัสดีพี่น้อง FC ครับคลิปนี้นะครับผมอาจจะมาพูดถึงเรื่องของเวฟ125นะครับเวฟ125เนี่ยรู้สึกว่าพี่น้อง FC นะครับใครที่ใช้เวฟ125จะเจอปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของคันสตาร์ทกดไม่ลงถึงแม้ว่าเราจะขึ้นยืนขึ้นขยมสองขาก็ไม่ลง นะครับผมเชื่อว่า ใครที่เคยใช้เวฟ125น่าจะเจอปัญหานี้นะครับและผมเชื่อว่าพี่น้องช่างทั้งหลายเจอทุกคนเจอทุกร้านและที่แน่ๆนะครับก็มีรถรุ่นนี้นะครับเครื่อง125เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟ125หรือว่าโซนิกเนี่ยจะเป็นรถรุ่นที่ได้เปลี่ยนคันสตาร์ทบ่อยๆพอๆกันกับสปาร์คนั่นแหละ <laughs> นะครับพี่น้องนะคันสตาร์ทหักก็มีให้เห็นแล้วนะครับขาด2ท่อนเลยนะครับสำหรับเวฟ125นะ มันหนักนั่นเองนะครับพี่น้อง FC ส่วนสาเหตุที่มันหนักนะครับมันเกิดได้จากอะไรกันบ้างนะครับแล้วสาเหตุคันสตาร์ทเนี่ยนะครับที่มันหนักเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเคสนี้ผมน่าจะเจอต้นเหตุแล้วล่ะนะครับอีกหนึ่งปัญหานะครับเอามาฝากพี่น้อง FC นะครับเอาละ นะครับเรามาพูดถึงตรงนี้กันก่อนเลยนะครับตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือชุดฝาสูบแล้วก็ชุดแคมนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะชุดแคมนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีแคมอยู่2ลูก2อันนะครับจะให้พี่น้องได้ดูนะ แคมตัวแรกนะครับแคมตัวแรกตัวนี้ โซนิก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 เด้อนี่คือแคมแท้โซนิกครับเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง FC นะทีนี้ เรานะครับเรามาดูกันตรงนี้นะครับตรงปลายแคมนะครับตรงปลายแคมตรงนี้ที่มือผมชี้ตอนนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่ากลไกลดกำลังอัดนะครับ คำว่ากลไกลดกำลังอัดมันทำหน้าที่อะไรนะทุกวันนี้หน้าตามันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วสำหรับกลไกลดกำลังอัดอันนี้ กลไกลดกำลังอัดแบบนี้จะมักจะเห็นอยู่ในรถ พวกดีมพวกเวฟนะครับพวกดีมพวกเวฟแล้วก็โซนิกนะในรุ่นใหม่ๆมันก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วล่ะนะ ตัวนี้นะครับหลักการทำงานนะ สมมุติว่านะครับดูติ่งตรงนี้ไว้นะดูติ่งตรงนี้ไว้นะครับสมมุติว่าเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานมันก็จะหมุนไปแบบนี้ใช่ไหมเครื่องยนต์ทำงานนะครับหมุนแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ทำงานนะ ทีนี้นะครับพอจังหวะที่เราดับเครื่องปั๊บเครื่องยนต์มันจะตีถอยหลังนิดนึง นะครับเครื่องยนต์มันจะตีถอยหลังนิดนึงนะครับกลไกยกกำลังอัดมันก็จะไปยกวาล์วไอเสียขึ้น นะครับทำให้ไอเสียมันเปิดค้างอยู่นิดนึง นะครับในขณะที่วาล์วไอเสียเปิดค้างอยู่นิดนึงนะครับเวลาเรากดคันสตาร์ทลงไปใหม่นะครับจังหวะนี้จะทำให้กำลังอัดภายใน เบ้าฝาสูบของเรามันน้อยลงคันสตาร์ทมันก็จะ เบานั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของ ตัวลดกำลังอัดที่ปกตินะตัวลดกำลังอัดที่ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่หมุนให้ดูหมุนให้เบิ่งหมุนโชว์เลยนะครับ มันจะล็อกด้านหนึ่งนะครับล็อกด้านหนึ่งแล้วก็ฟรีอีกด้านหนึ่งนะครับพี่น้อง FC นะมันต้องฟรีต้องลื่นแบบนี้เลยนะครับถ้าหากว่าคันไหนหมุนแบบนี้แล้วเวลาเราหมุนกลับมันหนืดๆมันฝืดก็ถือว่าตัวลดกำลังอัดเสียตัวลดกำลังอัดมีปัญหาแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC เราต้องเช็คแบบนี้นะครับเช็คแบบนี้ด้วยหมุนแบบนี้นะครับแล้วก็เช็คด้วยว่ามันหมุนลื่นไหมนะครับพี่น้อง FC นะครับอันนี้ก็คือนะครับวิธีการเช็คตัวลดกำลังอัดนะครับทีนี้เรามาดูตัวลดกำลังอัดอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ของเวฟ125เครื่องนี้แหละพี่น้องเครื่องนี้เลยนะครับของเครื่องนี้ล่ะนี่ที่ถอดออกมาตอนนี้ มาเบิ่งกันพี่น้องนะครับ ไอตัวลดกำลังอัดตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะจับดูติ่งตรงนี้ไว้ดีๆเบิ่งไว้ดีๆเบิ่งไว้ดีๆพี่น้องผมจะหมุนในเบิ่งอันนี้หมุนตามรอบเครื่อง หมุนตามรอบเครื่องมันฟรีได้นะครับมันฟรีได้เป็นปกตินะหมุนตามรอบเครื่องฟรีได้เป็นปกตินะดูดีๆดูดีๆนะครับตัวลดกำลังอัดมันอยู่กับที่นะ ตรงนี้มันฟรีได้เป็นปกตินะครับทีนี้ ผมจะหมุนในกรณีดับเครื่องนะครับในกรณีดับเครื่อง แคมนะครับแคมจะต้องบิดเอาตัวลดกำลังอัดไปด้วยนะครับ เป็นไงนะครับนี่นะครับมันหมุนกลับด้านนะเด้พี่น้องนะครับ เห็นไหมนะครับหมุนทั้งซ้ายทั้งขวาตัวลดกำลังอัดไม่ทำงานเลยนะครับพี่น้อง FC เอาแล้วเอาแล้วนี่แหละครับปัญหานี่มันเกิดขึ้นขั้นสตาร์ทมันหนักตัวลดกำลังอัดบ่ทำงานครับพี่น้องสำหรับเวฟ125คันนี้นะครับโอ้ยเจอแต่ปัญหานะครับพี่น้องเอาแล้วทีนี้เรามาพูดถึงนะครับวิธีการแก้ไขปัญหากันบ้างในเมื่อเราเจอตัวลดกำลังอัดมีปัญหาแบบนี้ อันดับแรก นะครับอันดับแรกเราตีลูกปืนออกตีลูกปืนออกถอดตัวลดกำลังอัดออกนะครับพอเราถอดแล้วมันจะมีรูน้ำมันอยู่2รูรูแบบนี้นะครับรูแบบนี้เลยแล้วมีรูน้ำมันอยู่2รูเอาลวดเชื่อมปิดเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่อีกเลยนะครับอันนี้มันจะทำให้คันสตาร์ทหนักแน่นอนนะครับแต่สามารถใช้งานได้ขับได้เป็นปกตินะครับพี่น้อง FC นะครับ ถ้าลูกค้าไม่มีงบประมาณนะในกรณีลูกค้ามีงบประมาณนะครับก็ต้องซื้อแคมใหม่เพราะว่ามันมาพร้อมแคมนะครับพี่น้อง FC นะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่เราได้เจอเรื่องของคันสตาร์ทหนักนะ ทีนี้นะครับเรื่องของ คันสตาร์ทหนักอีกส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากเรื่องของเสือสูบลูกสูบแหวนนะครับที่มีขนาดโตเกินไป oversize เกินไปนั่นเองนะครับพี่น้อง FC ในกรณีที่เราไปคว้านลูกสูบแหวนมาลูกใหญ่ลูกโตนะครับเราก็ต้องทำการลดกำลังอัดของ เชื้อสูบฝาสูบด้วยนะครับทีนี้การลดกำลังอัดเอาแบบง่ายๆก็คือเสริมประเก็นตีนเชื้อหรือว่าประเก็นเชื้อสูบขึ้นเป็น2ตัว นะครับ ในส่วนของประเก็นฝานะครับเราก็จะแก้ไขโดยการใส่ประเก็นทองแดงหรือว่าประเก็นกาไฟที่มันหนาๆนะครับมันก็จะช่วยลดกำลังอัดของเครื่องยนต์ลงไปได้นั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะในส่วนของใครมีงบก็นะครับไปทำการควักซะเบ้าฝา <laughs> ควักเบ้าฝานะครับแล้วก็ไปตัดหัวลูกสูบไปควักเบ้าหัวลูกสูบลงนะครับพี่น้อง FC ก็พิจารณาเอานะครับตามงบประมาณก็แล้วกันนะครับเอาทีนี้วนกลับมาเรื่องของตัวลดกำลังอัดบ้าง ปัญหาของตัวลดกำลังอัดนะครับมีอะไรบ้างนะครับตามหลังมานะครับตัวลดกำลังอัดนะครับ พี่น้องเคยเจออาการคันสตาร์ทวืดไหมในรถโซนิกในรถเวฟ125ในรถเวฟ100อาการคันสตาร์ทวืดเหมือนกับอาการคลัตช์ลื่นหรือเหมือนกันกับอาการลูกปืน one way คลัตช์ลื่นส่วนหนึ่งนะครับเกิดมาจากชุดลูกปืน one way นะครับลูกปืน one way ตรงนี้มันมีปัญหานะครับคล้ายๆกับว่ามันไปยกวาล์วไอเสียอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือมันติดมันขัดนั่นแหละมันหมุนไม่ราบรื่นมันอาจจะหมุนไปตามแคมนะครับยกวาล์วไอเสียอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้รถของเรานะครับมีอาการ คันสตาร์ทวืดนั่นเองนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าหากว่าแคมของเรามันสึกลงนะครับแคมของเราสึกลง ตัวลดกำลังอัดมันโผล่ นะครับทีนี้แหละนะครับมันก็ยกวาล์วไอเสียอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันทำให้รถไม่มีกำลังอัดรถสตาร์ทติดยากรถสตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นก็ฝากพี่น้องไปพิจารณาเรื่องของแคมด้วยนะครับเรื่องของตัวลดกำลังอัดเนี่ยย่อมมีผลต่อระบบสตาร์ทนะครับพี่น้อง FC นะดังนั้นผมเห็นหลายๆเคสนะครับไปทำการเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนลูกปืน one way คลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วรถยังมีอาการสตาร์ทวืดอยู่นะครับสุดท้ายมาจบที่ ตีตัวนี้ทิ้งเลยนะครับตีทิ้งไปเลยนะครับก็คือ เอาลูกปืนออกแล้วก็ ถอดออกไปเลยนะครับพี่น้อง FC ไม่ต้องใส่แล้วไปอุดรูน้ำมันก็ประกอบเข้าไปใช้งานตามปกตินะครับส่วนมากอันนี้ผมมักจะเจออยู่กับรถโซนิกนะครับพี่น้อง FC นะก็เอาละนะครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่พี่น้อง FC เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้ข้อคิดกับเพื่อนๆพี่น้องได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับอาการคันสตาร์ทหนักคันสตาร์ทวืดนะครับในรถตระกูลเวฟแล้วก็โซนิกนะครับพี่น้อง FC คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ